สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ผมสวัสดีกันตอนสายๆครับโมงครึ่ง พอดีมาส่งลูกสาวที่บขสศูนย์รังสิตครับผม กลับไปเรียนที่มมสเหมือนเดิมครับ รถ เลทครับ เลทน้ำท่วมในกรุงเทพก็เลยเที่ยว9:30ครับตอนนี้ 10:30นั่งรอตั้งแต่ 8:30ครับ เดี๋ยว ต้องรีบบึงกลับไปอีกตัวหนึ่งกลับมาด้วย แล้วตอนนี้มีสอบด้วยช่วงบ่าย อีกชั่วโมง2 ชั่วโมงน่าจะทันอยู่ กลับบ้านรังสิตคงไม่ติดเท่าไหร่ครับเดี๋ยววิ่งออกฝั่งโน้นถ้าไปกลับรถ ข้างหลังก็น่าจะติด ลูกสาวก็ขึ้นรถแล้วครับ กรุงเทพกาฬสินธุ์ขึ้นแล้ว ก็ออกไปแล้วครับโน เย็นๆน่าจะถึง
4-5 โมง
แล้วก็เดี๋ยวเราก็กลับ ครับก็ กลับมาถึงบ้านแล้ว กำลังจะเข้าบ้านครับเรือ
บ่ายโมงโคราช ถึงไหม
ไม่ถึงหรอก
บ่ายสอง
บ่ายสองจากโคราชไปอีก 3-4 ชั่วโมง อ๋อแล้ว6 โมงเย็นนั่นแหละ ครับผมตอนนี้ก็ 17:17 แล้วครับผม 17:17ครับฤกษ์งามยามดี เหงื่อตก เหงื่อแตกซิกๆเลยออกมานั่งปอกคะน้าครับผมลูกสาวซื้อมาเมื่อวานเนี่ยไม่ได้ผัดไม่ได้ทำอะไรเลย วันนี้ก็ไปส่งเขาแล้วเนาะตอนเช้า ก็ปอกไว้ครับผมนั่งอยู่หลังบ้านเหมือนเดิมแต่แดด วันนี้พระอาทิตย์ยังไม่ตกเลยครับ ทุกทีนี่ป่านนี้ตกดินไปแล้วรับขอบฟ้าไปแล้วแต่วันนี้รู้สึกว่าจะ ไม่มีหมอกเลยครับเมื่อเช้าฝนตก ลองคืนมาอาจจะมีฝนถึงวันจันทร์ครับอาจจะรุนแรงนิดนึงหรือเปล่า นั่งปอกคะน้าครับผมเสียดายครับผมตู้เย็นก็ไม่ค่อยจะเย็นเท่าไหร่ถ้าเย็นบางทีก็เย็นว่าแห้งทั้งแกงเลย และตู้เย็นก็แล้วแต่อารมณ์เขาเหมือนกัน ก็เลยไม่มีอะไรทำครับตอนเย็นก็นั่งชิวๆครับ วันนี้กับข้าวก็ น่าจะ เป็นซื้อคอไก่มาครับไปนัดมาก็ น่าจะอบลมร้อนเหมือนกันหม้อลมร้อนหม้อ เอาอบไร้น้ำมันนะครับ แล้วก็ตำแตงครับแม่บ้านจะกิน สองอย่างกินกันง่ายครับผม นี่ก็กินจิบๆจับๆไป คะน้าก็โอเคสวยอยู่ กำละ20 บาท เอาไว้ ผัดน้ำมันหอยพรุ่งนี้ ช่วงนี้งานก็ยังไม่มีครับผม ก็ยังลันเลพเนจรอยู่แต่ก็ มีเข้ามาอยู่ครับมีโทรเข้ามาอยู่แต่ว่ายังไม่ได้นัดวันกัน2งาน2ที่ครับ2โรงงานก็คือเจไนท์กับ ไทยสลิกครับ มันติยังไม่มีเข้าก็มันติกับไทยสลิกก็เท่ากับเจ้าของเดียวกันเลยครับผมแต่คนละโรงงานอยู่คนละที่ ข้างๆกัน ก็น่าไปประมาณนี้ครับผมนั่งชิวๆปอกขนมคะน้าเล่นไปเรื่อยเปื่อยข้างหลังมีพัดลมครับมันงั้นอยู่ไม่ได้เหมือนเดิมครับ ก็สำหรับคลิปนี้พีนี้ไม่รู้อะไรมั่งนะน่าจะไม่ได้เรื่องไม่ได้ความอะไรหรอก ก็สรุปก็คือเช้าไปส่งลูกสาวที่ จุดพักรถครับ ของนครชัยที่รังสิต แล้วก็วิ่งกลับมา แล้วก็ ช่วงบ่าย 3ก็ไปนัดครับไปซื้อข้าวก็กลับมาพร้อมคนเล็ก พอดีรอรับลูกกลับเข้ามาด้วยครับในเรือครับส่วนน้ำก็ ขึ้นครับ ขึ้นทุกวัน <laughs> เราเป็นผู้ประสบภัยแต่ เราไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายครับมันยังไม่ท่วมที่นอน ก็ เดี๋ยวประมาณนี้ครับ พื้นที่นั่งอยู่นี่กับแนวผิวน้ำ ก็โอเคอยู่ ยังได้อยู่ประมาณ 30-40 เซน อันนี้ก็ขึ้นประมาณเซนหนึ่งครับผม ก็จะสรุป งานก็ได้ประมาณนี้ครับผมในงานวันนี้ทำอะไรเนาะ ก็ จะได้ขอตัวลาแล้วครับผมก็สำหรับคลิปนี้พี่นี้ก็จะได้ จบแล้วครับผมไปแล้วครับผมโชคดีมีความสุขครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจเลยครับผมไม่มีสาระเลยคลิปนี้สวัสดีครับ พระอาทิตย์ยังอยู่ข้างบนโน่นอยู่เลย สำหรับน้ำ เห็นรอยไหมนั่น